สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาชมเกมฟุตบอล AFC U23 นะครับระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามครับวันนี้ทีมชาติเวียดนามก็ขนผู้เล่นชุด ซีเกมหลายคนนะครับส่วนทีมชาติไทยก็เช่นกันนะครับมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นจากชุดซีเกมมาเพิ่มเติมหลายคนเหมือนกันนะครับในรุ่น U23 เอ้าโอ้โหนะครับเพิ่ง20 วินาทีแรกนะครับ เวียดนามได้ยิงจังหวะแรกนะครับแฉลบกองหลังเข้าประตูไปนะครับ เป็นทีมชาติเวียดนามขึ้นนำไทยอย่างรวดเร็วครับโอ้โหจังหวะนี้หมายเลข2ครับแบ็กซ้ายนะครับ เติมขึ้นมาแล้วกดด้วยซ้ายนะครับฉลับกองหลังของเรานะครับขึ้นนำมาแล้ว1-0นะครับเอาจังหวะนี้ ไทยตีเสมอนะครับตรงนี้โอ้โหซองแตกครับผู้เล่นเวียดนามนะครับผู้รักษาประตูโอ้โหลูกนี้ซองแตกครับเป็นเบนจามินเดวิสครับสับด้วยขวาครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับเอาละครับโค้ชโย่งติวเข้มสุพนัทนะครับนี่ครับดูจังหวะยิงครับ อย่างนี้แฟนบอลไทยถูกอกถูกใจแน่นอนนะครับส่วนแฟนบอลเวียดนามก็ คงจะรู้สึก เสียดายนะครับจังหวะนี้ นะครับปัดออกมานะครับดูครับส่องไกลลูกนี้นะครับซองแตกครับบอล ฉลับนะครับแล้วก็ ทะลักเข้าประตูไปแล้วนะครับก่อนที่ผู้เล่นผู้รักษาประตูจะปัดออกมานะครับเอาละครับจังหวะนี้เวียดนามขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ2-1ครับโอ้โหยิงลูกนี้วอลเล่เต็มข้อเลยครับลูกนี้ สุดยอดมากครับ กองหน้าของทีมชาติเวียดนามเขาลูกนี้ไม่จับเลยครับวอลเล่เลยครับ โอ้หมายเลข9ครับศูนย์หน้าตัวเป้าครับดูครับยิงเต็มข้อเลยนะครับเข้าข้อมาลูกนี้นะครับเพื่อนวางไปให้นะครับไม่จับเลยกองหลังของเรานั้นมาร์คห่างนะครับ จับตัวผู้เล่นห่างนะครับ นี่ครับกดเต็มข้อเลยครับ ครับจังหวะนี้นะครับ เวียดนามขึ้นมาใหม่ไทยโอ้โหเสียบสกัดนะครับลูกนี้ ดีครับเสียบไปโดนบอลครับ โจนาธานเข็มดีครับเอาละครับลูกนี้ ครับโยนเข้าไปก็ไม่มีอะไรครับผู้รักษาประตูเวียดนามรับได้ครับจังหวะนี้ไทยลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเอ้ามงโอ้มงเช็ดตรงนี้เรียบร้อยครับตีเสมอครับในช่วงเวลาทดเจ็บครับเป็น โอ้สุมานัทเหมือนตาครับศูนย์หน้าทีม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเจ้าหนูมหัศจรรย์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโบงเช็ดลูกนี้นะครับเปลี่ยนทางนะครับ ให้ไทยตามตีเสมอได้นะครับลูกนี้ สุดยอดครับ ลูกนี้นะครับต้องชื่นชมคนที่วางบอลเข้ามาให้ด้วยนะครับ โอ้ไทยนะครับปล้นนะครับไทยปล้นความพ่ายแพ้มาได้อย่างหวุดหวิดครับจังหวะนี้ นะครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเสมอกันไป2-2ครับ